ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง เล่นเกมผีก่อนนอน เดี๋ยวในเกมนี้จะเป็นเกมผีเกี่ยวกับรถบัส เวลา สิบสอง เอ เอ็ม หรือว่าเที่ยงคืนหกนาที บ้าจริงเหนื่อยใช่ไหม กะสองกะนี่มันแย่จริงๆเลย อยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ย หลับให้สบายนะ เอาล่ะขึ้นรถบัสเที่ยงคืนไปซะดีกว่า ใช้เส้นทางที่ห่างไกลจากตัวเมือง รู้สึกเหมือนว่าจะต้องเดินทางไกลนิดหน่อยแฮะ ถนนสายหลักทุกสายเต็มไปด้วยหิมะ ฉันจึงภาวนาให้มีรถเก่าๆสักคันที่จะไม่พัง รถคันไหนก็ได้อะ ขอสักคัน ฉันรู้สึกเหนื่อยและก็อ่อนล้ามาก จุดๆๆยำมันแปลว่าอะไรอะ <laughs> ตอนนี้บัญชีใหม่แล้วครับ ใช่แล้ว ตีหนึ่งครึ่ง เฮ้ย what the hell เชี่ยแล้วเนี่ย เออ เออทุกคนหายไปไหนกันหมดอะ โห จอแบบเขย่าด้วย ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ นี่มัน ที่ไหนวะเนี่ย ขับมาที่ไหนวะ อะไรอะ เทปเหรอ กด F โอ้ย เป็นรหัสมอสด้วย ผมไม่เข้าใจอะ ไอ้รหัสมอสอะ มัน มัน มันไม่ทำงานเลยอะ มันใช้ไม่ได้ผล โห แล้วรถพังอย่างงี้ทำไงต่อ อย่าบอกนะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนมีอะไรบ้าง ข้างหลังไม่มีอะไร เออ F คืออะไร นั่งลงกับที่เหรอ แล้วนั่งต่อเพื่ออะไร F เพื่อลุก เอ้ามีแค่เนี้ย งั้นเราต้องออกไปข้างนอกเหรอหรือไง เอ้ยเมื่อกี้มีอะไร กดได้ไหม กดได้ เอาไปการปิด เอ่อ นี้ไฟ มันบอกว่าอะไรวะ ขยะชิ้นนี้เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ยังสว่างอยู่ ไม่ถึงรถเก่าๆเวนเนี่ยนะ ลงไปข้างล่างเหรอ ข้างนอก ซ้ายขวา อ๋อ เดินได้ โอเค เข้าใจละ อะ เสียงอะไรวะน่ะ แล้ว แล้วไปไหนอะ ทางนี้ก็ไปไม่ได้ เออ เจอเลยละ ขึ้นไปบนรถเหรอ ฉันหนาวอะ รู้สึกว่าพวกเราควรจะปิดประตูนะ อ่ะ ปิดไป ไอ้ข้างนอกเมื่อกี้คือเราออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม แล้วไงต่อ กลับไปนั่งเหรอ นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย บางทีอาจจะมองแถวนี้อาจจะ มีความคิดอะไรสักอย่างก็ได้ ประตูนี่มันก็ล็อกอยู่ เออ C เพื่ออะไรนะ ย่อ อ๋อยองยองได้ ยองทำไม ย่อแล้วมันจะไปไหน รั่วย่อแล้วไปสักที่หนึ่ง น่าจะมีที่ไหนที่เราสามารถกดได้หรือเปล่า เออ F อะไรอะดูนั่น จะดูหรือเปล่า แล้วมี yes กับ no แล้วในรถหานี่ไม่มี อะไรให้ผมทำนอกจากมานั่งดู เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรรู้ไหม ไม่ดูไม่ใช่ ต้องดูอยู่ดี ไหนวะ ฉันคิดว่ามันน่าจะบอกว่า Woolmore City งั้นเหรอ นี่เสียงเคาะจากข้างนอกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ต้องทำอะไรต่อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเคาะเสียงเคาะเสียงเคาะ ใครเคาะ อะไรเนี่ย คนเหรอ คนเปิดไหมเนี่ย แต่เราทำอะไรไม่ได้ดีกว่า เออสวัสดีครับ
Open up. I'm freezing my nuts off.
เอ้ยไม่ทราบว่าคุณช่วยเปิดประตูหน่อยได้ไหมพอดีว่าผมหนาวน่ะข้างนอกนี้น่ะนะ มันเย็นเฉียบเย็นเฉียบเลยอ่ะ ได้โปรดเถอะ ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย แกทำให้ฉันกลัวแทบแย่เลย แกเป็นใครน่ะ พอฉันก้าวออกมาก็ไม่เห็นใครอยู่ซะหน่อย ทำไมจู่ๆนายก็โผล่มาอย่าง นี้ล่ะ
Does it matter? Open up and we'll talk inside.
มันสำคัญด้วยเหรอครับ ขอแค่เปิดประตูแล้วก็มาคุยกันข้างนอกเนี่ย อ๋อ นาย นายเป็นคนขับงั้นเหรอ แล้วนายไปทำอะไรข้างนอกนั่นน่ะ นี่มองไม่เห็นหรือไง ฉันติดแงกอยู่ตรงเนี้ยวิทยุก็มีปัญหานะ ฉันกำลังหาคนช่วยอยู่ แล้วผู้โดยสารคนอื่นล่ะครับ เขาอยู่ไหน
Why all the questions?
ทำไมแกถามคำถามเยอะจังเลย แค่แกก็แค่ที่ฉันเข้าไปข้างใน หรือว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ จิตจิตเขาเงียบไปแล้ว เอาแล้วเขาก็วิ่งไป เดี๋ยวนะมึงคนขับจริงไหมเนี่ย จะมันเชี่ยอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังขึ้นมาอยู่บนรถบัสนี่ เฮ้ย เชี่ยขนลุก เฮ้ย เฮ้ย เออ แล้วไงต่อ นั่นมันอะไรวะน่ะ นั่งได้ไหมอ่ะ ฉันควรจะหาวิธีเปิดไฟ แต่เชื่อเอ้ย รู้สึกว่าเหนื่อยว่ะตอนนี้ กำลังโดนแช่เย็น ฉันกำลังหนาว แล้ว โอ้โห มีไอออกจากปากแล้วตอนนี้ ควรทำไงอะนอนนั่ง นั่ง นั่งนอน ไม่ได้ ไม่ได้ ประตูข้างหลัง ไปได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย วิทยุ อ่ะฮัลโหลครับ มีใครอยู่ได้ยินหรือเปล่า กอรี่ นั่นไหนได้ยินใช่หรือเปล่า ลอง ลองคุยวิทยุดู ไม่ ไม่ทราบ เอ้ย นี่นายอยู่ไหนวะเพื่อน มาสายนะ พายุหิมะนี่กำลังมา และนายก็เป็นคนเดียวที่อยู่บนถนนน่านนะตอนนี้ รีบหน่อยนะ ฉันอยากจะปิดสถานีนี่จะบ้าตายห่าอยู่แล้ว ฮัลโหล เออเอ้ยนี่เสียงแล้วดีกว่า <coughs> เออฮัลโหลครับ เออนี่ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า นี่นายไม่ใช่ กอสนี่นา แล้วนายเป็นใครนะ แล้วก็กอสอยู่ไหน ตอนนี้ผมต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนเลยครับผม ผมติดอยู่ในรถบัสนี่ แล้วก็กอสเป็นคนขับงั้นเหรอครับ ใช่หรือเปล่า เพื่อน นั่นมันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วจอชอยู่ไหน เออนั่นแหละครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหน ผมคิดว่าผมเผลอหลับไปบนรถบัสแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีบนรถเก่าๆ คันนั้นก็ชน แล้วคนขับก็หายไปครับผม มันไม่สมเหตุสมผลเลย จอร์จคงไม่ทิ้งรถบัสเก่าของเขาไปง่ายๆหรอก จอร์จเขาหวงรถของเขาจะตาย นี่นายอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครคนอื่นเลยที่อยู่กับคุณอย่างนั้นเหรอ ไม่ครับ มีผมคนเดียว หรือว่าผมคิดไปเอง จริงๆก็ไม่น่าคิดไปเองนะ นี่นายหมายความว่ายังไงนะ นายคิดว่าอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่แถวๆนี้ เพื่อผมช่วยผมออกไปเถอะได้โปรด เออ ได้เลยได้เลยใจเย็นๆหน่อยนะ บางทีสถานการณ์อาจจะทำให้จิตใจของคุณสับสน อ่าคุณพอจะระบุตำแหน่งของคุณได้ไหมว่าคุณนั้นเห็นอะไรหรือจำอะไรได้บ้างแถวนั้น เออใช่ครับผมเห็นอะไรบางอย่างน่าจะเป็นป้ายเก่าๆมันเขียนว่า วูมอซิตี้ครับผม เมืองวูมองั้นเหรอนี่แกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ แล้วผมจะไปรู้ไหม โอเคเข้าใจละ ฉันจะพยายามช่วยนายละกะ เสียงขาดหาย โอ้ยให้ตายสิ ไอ้เชี่ยเอ้ย เราไงล่ะเนี่ยทีนี้ ไม่ใช่ไงไม่ได้อยู่เนี่ย หรือว่าเราควรจะเปิดไปข้างนอกดูวะเอ๊ะ เชี่ยแล้ววะน่า ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ขนลุก เฮ้ย นี่มันมีอยู่บางอย่างอยู่ข้างนอกนั่นหรือว่า กูแค่บ้าไปเอง บางทีช้าอาจจะเหนื่อยเกินไปหรือไม่ก็บ้าไปแล้ว โอ้ เอ้ยมันพยายามจะเปิดประตู เอ้ยเอ้ยไอชิบหายแล้วทำไงดีเนี่ย ไม่ได้หรอก ประตูนี้เป็นพังไอ้ควาย <laughs> มันคงไม่รู้วิธีเปิดประตูหรอกใช่ไหม เออมันมันมันไปแล้วหรือเปล่า ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย แม่งมาเคาะประตูอีกแล้ว
Open up. Let me in.
เปิดประตูหน่อยให้ผมเข้าไป เออ นี่แกต้องการอะไรกันแน่น่ะ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่า นายมาดี นายบอกว่าวิทยุเสียแต่ฉันสามารถติดต่อกับใครบางคนได้ในสถานีเมื่อกี้นี้
You don't understand. I just need you to let me in to see if we can fix this thing and get out of here.
เออคุณไม่เข้าใจอ่ะฉันแค่อยากจะให้คุณปล่อยฉันเข้าไปดูเราจะได้แก้ไขสิ่งนี้แล้วก็ออกไปจากที่นี่ จริงหรือเปล่าล่ะ ถ้ามันทำได้อ่ะทำไมนายถึงออกไปข้างนอกนั่นน่ะ
Like I said, I was trying to find.
อย่างที่ผมบอกไปฉันกำลังไปเอยผมกำลังไปหาคนช่วยอ่ะตอนนี้คุณเปิดใจให้ผมเข้าไปได้หรือยัง โอ้แม่งเอ้ย เราต้องเลือกว่าว่าจะให้เขาเข้ามาหรือออกไปหรือว่าไม่เข้าอะ เอ้ยแต่ว่ามันบอกว่า ไม่ใช่ไหมแล้วก็ถามชื่อใช่เพราะว่าคนขับของเราก็คือจอสซึ่งถ้าชื่อไม่ใช่จอสแล้วก็ แล้วก็ไม่ให้เข้าไง เออนายเป็นคนขับใช่หรือเปล่า
What did the guy on the radio say?
ไอ้คนในเรดิโอมันพูดว่าอะไรงั้นเหรอ นายต้องบอกชื่อของนายมา ก่อน
Ain't got time for this.
เอ้ยมันไม่มีเวลาแล้วนะพวก อุ้ยชิต What's up มันเกิดอะไรขึ้นกับมันวะเนี่ย เหมือนว่ามันอยากจะมาฆ่าเรา ฉันต้องหาวิธี เวลาอันน้อยนิด คือยังไงอะฉันไม่มีเวลาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ นั่งได้ไหมนั่งได้วะ เออ นี่มันเหมือนกับเกมสยองเลย เออ เอ้ยไอ้บ้านนั่นอีกแล้ว รู้สึกว่าฉันขยับตัวไม่ได้แล้วแฮะ โอ้ย ไอ้เอ้ย โอ้โห อ่า ให้มันชีให้มันได้อย่างนี้ดิชีวิต
Hey, buddy, do you copy? Over. Do you hear me?
นี่พวกในนี่ใช่หรือเปล่า ฮัลโหล เออเอออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันแค่ฝันร้ายเหรอแต่ว่ามันโคตรจะเหมือนจริงเลยนั่นน่ะ เอ้านั่งจริงด้วย เมื่อกี้วิทยุเหรอ เมื่อกี้เราฝัน เราแค่ฝัน ใช่ไหม ใช่พวกตอนนี้ผมกำลัง ฟังอยู่
Help is on the way.
เอาล่ะเยี่ยมไปเลย ฉันกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ในที่สุดเขาอย่าชั่วขอบคุณนะ
Yeah, there's another driver out there. He said the wind's crazy strong, so he'll want to get to you as close as he can, and you'll have to walk to him.
อ่าใช่ มีคนขับรถอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอกนั่น เขาบอกว่าลมมันแรงมาก เขาเดินทางเข้าไปหาคุณให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณต้องเดินไปหาเขา ฮะ
He'll signal you with a flashlight, so keep your eyes peeled.
ไอ้เหี้ย เขาจะส่งสัญญาณให้คุณเห็นด้วยไฟฉายของเขา ดังนั้นจงลืมตาคุณเอาไว้ เอา ล่ะ
I've got to go. I hope you reach it.
คุณต้องไป เอ้ย ฉันต้องไปแล้วอ่ะ ฉันบอกว่าคุณจะ รอดไปได้นะ สัญญาณขาดหาย เอาแล้วไง เอาแล้วไง ผมต้องเข้มแข็งเข้มใจ แล้วก็เผชิญหน้ากับหิมะนี่ออกไปข้างนอกนั่น ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวนะแล้วทำไมผมเปิดไฟไม่ได้ แย่แล้วไง และฉันต้องรอนานแค่ไหนเนี่ย อ๋อ อุ้ยมีเสียงซิบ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  เสียงซิบซิบอะไรอะ อานาตาปาจเยปฏิเทเทนาอปาจจะไม่ใช่ นี่มันเป็นความจริงเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ฉันกำลังจะบ้า แล้วอะไรซิกมาวะ เอ้ยแสงไฟ ใช่ไหมนั่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ฉัน ต้องการความช่วยเหลือ ฉันคิดว่าฉันควรจะออกไปข้างนอกประตูนั่น อ้า อ้า ผมไม่มีทางเลือกแล้ว เออเออ อะไรนะ นี่พูดอะไร ไม่ไม่ทำงาน มันบอกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ จะออกไปข้างนอกหรือว่าไม่ ผมไม่อยากออกไปว่ะเอาตามตรงนะ ไม่ละฉันว่าฉันจะ อะไรวะ There no way มันไม่มีทางเลือกแล้วฉันต้องออกไปจากที่นี่เหรอ หรือเปล่า มันบอกว่าอะไรวะ ไม่ฉันไม่มีทางออกไปจากที่นี่เด็ดขาดมั้งนะ เอ้าแสงไฟหาย ไม่เอ้ย นี่เสียงเนื้ออีกต่างหาก ผมไม่คิดว่าเกมมันจะนานขนาดนี้นะเนี่ย เสียงกำลังเคี้ยวเนื้อ โอ้ยเสียงคนในวิทยุเปลี่ยนไปว่ะ ฉันอยากได้คนมากกว่านี้ เนื้อ แกตก เนื้อที่มันตกใจนี่ไม่ค่อยอร่อยเอาซะเลย จุดจุดจุด เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะไม่ใช่ดิไอ้เมื่อกี้อะคือคนที่จะมาช่วยเราเว้ย แต่ว่ามัน น่าจะโดน แล้วก็หายไป นี่นี่ฉันกำลังจะ ตายที่นี่งั้นเหรอ จริงจริงงั้นเหรอ เป็นอะไรที่อึดอัดแปลกๆว่ะลองคิดสภาพอะ
Hey, hey, do you copy?
เออ
We have received your call for help. We are coming.
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล ช่วยผมด้วย กำลัง แม่งเอ้ย คือผมก็ไม่ใช่คนโง่นะที่จะแบบว่าเชื่ออะไรเนี่ย นี่พวกมันเล่นกับฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ละฉันรู้สึกไม่ค่อย ได้ยินอะไรเลยอะฉันไม่รู้อะไรแล้วฉันไม่อยากจะเชื่ออะไรทั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีฉันไม่เริ่มไม่มีความหวังแล้ว ถ้ามันเป็นความจริงแล้วก็นี่มัน ฉันไม่อยากให้มัน นานเลยอะ ฉันไม่อยากจะเป็น มื้อเย็นของใครสักคน ฉันยืนอยู่ตรงนี้มานานแล้ว อยากให้เวลาตรงนี้มันผ่านไปเร็วๆจังเลย ผมเริ่มจะกลายเป็นคนวิตกกังวลแทนเป็นคนนี้แหละ เพียงแค่ รออีกแป๊บหนึ่ง หรือไม่ก็ เออช่างมันเถอะ แม่งเอ้ย คืนนี้ แม่งยาวนานชิบหายเลย ฉันโคตรจะ เออ ตีสามหกนาที เออในที่สุดมีคนมาช่วยแล้วเหรอ เออ เฮ้ย
Hey, stop right there.
อยู่ตรงนั้นแหละ
We're the Forest Rangers. Got a call for help.
Are you Hank?
พวกเราคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ มีสายโทรเข้ามาว่าให้ฉันมาช่วยเหลือ เออคุณชื่อว่าแฮงค์ใช่หรือเปล่า เอ้ยเราไปแนะนำตัวให้เขาตอนไหน เออไม่ครับ ผมไม่ได้ชื่อว่าแฮงค์ คนขับเหรอ ฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขานะครับ
What do you mean? Hold up. Hands where I can see them.
นี่หมายความว่ายังไงนะยกมือขึ้น ฉันเห็นพวกเขา ฉันเห็นมัน อะไรสักอย่าง พวก ฟังฉันนะ เราต้องไปจากที่นี่แล้ว
Hey, Matt, take a lead quick.
เฮ้ยแมท รีบๆหน่อย ฉันต้องการกำลังเสริมน่ะ
Don't move.
อย่าขยับนะ บางอย่างมันอยู่ข้างนอกนี่ครับ ได้ โปรดเถอะ
Huh, I don't see anything.
ฮะ ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ อุ้ย แม่ง เอ้ย
What the fuck? Oh my god!
เอา the fuck oh my god ผมบอกคุณแล้ว พวกเราชิบหายแน่ อ่าเรียบร้อยจบเกม อยากเห็นตอนจบมากกว่านี้อ่ะ เหมือนรู้สึกว่าตอนนี้เสียงคือเราโดนล่าหรือเปล่า มีเสียงเปิดประตูด้วย หรือว่าปิดวะ อ่ะจบแล้วเหรอ มีเสียงอย่างอื่นแล้วใช่ไหม โอเคน่าจะจบละ <laughs> ได้โปรดเถอะเปิดประตูนี่ ได้เลยครับผม ผมเชื่อ คุณ
Forget it.
ลืมมันไปซะ เอา มันเกิดอะไรขึ้นกับมันวะน่ะ นี่สิว่าเขาน่าจะฆ่าฉัน เอาสเต็ปเดิมเลยนี่หว่า เราจะเปิดแล้วเราก็ไม่เปิดมันก็ไม่ต่างกันอ่ะ เอาไม่เป็นไรมันมีอีกจุดหนึ่งที่เอ่อเปลี่ยนไป คือเราออกไปหาไฟฉายนั่น กับเราไม่ไปหาไฟฉาย เอ้ยน้ำมันอะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันควรจะออกไปข้างนอกนั่นจากประตู เขากำลังมาหาฉันแล้ว ฉันอยากจะไปหาอิสรภาพ คุณจะออกใช่หรือไม่ ใช่ อ่ารอบนี้เราเลือกที่จะออกมาข้างนอก แล้วไงต่อ จอมืดดับ โอ้นี่เสียง คุณตาย เอ้า แค่เนี้ย โอ้โห สุดยอด <laughs> เอ้ย ก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษพิโศกกว่านี้ สุดท้ายก็ฉากตายก็โง่อย่างนี้เลย ทำไงได้เนาะ เกมฟินในอิชิโอ อย่าไปหวังอะไรมันเยอะ <laughs> โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน เธอต้องกระโดดลิ้นด้วยวะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บมั่ว